ค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะพาเพื่อนๆมา เก็บผักนะคะ จะมาเก็บมะเขือกับ ตัดใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมมะเขือ ลูกใหญ่แล้วนี่นะคะแหม่มก็จะเด็ด อืม แล้วมะเขือหนึ่งลูก อันนี้อีกหนึ่งลูก อืม นะคะ ใส่ตะกร้าก่อน ก็ นี่ค่ะ ต้นเล็ก ต้นเล็กนี่มีอีกหนึ่งลูก โอเค ตรงนี้อีกลูกนึง เก็บต้นต่อไป อันนี้ยังลูกน้อยอยู่ เอาดูนะคะ ต้นนี้มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลูก แต่ว่ามีลูกโตอยู่ลูกหนึ่ง ก็มาดูต้นต่อไป ต้นต่อไปก็มี ลูกนี้ลูกหนึ่ง ปุ๊บ ต้นนี้อ่ะ ต้นนี้ลูก นี่มีตรงนี้ลูกหนึ่ง ตรงนี้เล็กอยู่ เอาไปดูต้นอื่นกัน ลูกนี้เล็ก อ่า ลูกนี้ ลูกนี้ดีกว่า ลูกนี้ได้อีกหนึ่งลูก แล้วมาดูต้นนี้ ทำอะไรกินดีสดๆเลย นี่นะคะ ต้นนี้อีกหนึ่งลูก อันนี้ หนึ่งลูก อืม ตัวนี้ เอาไว้ให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดดีไหมนะ เอาเลย <laughs> เห็นก็อดใจไม่ได้อยากเก็บ นี่ก็อีกลูกหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เขาใหญ่ดีไหมนะ พรุ่งนี้ให้เขาใหญ่ดีกว่ารอ อืม เอาต้นนี้ก็ยังลูกเล็กอยู่ อ่ะ มีเจอถั่วพูนะคะ ถั่วพู ตัดถั่วพูก่อน อืม ถั่วพูได้ถั่วพูอันนึง ตัวนี้ก็ ยังเล็กอยู่ อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูตะไคร้วันนั้นที่เรา ที่เรามานี่ ที่เรามาตัดกันใช่ไหม นี่ต้นนี้ แตกแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เห็นตอปะ นี่ไง ที่เราตัดกัน ตัดกันปุ๊บ เห็นไหมคะ เขาแตกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน่อเลย แตกหน่อใหม่ ขึ้นมานะคะ อืม นี่แหม่มจะมาดู ให้ดูถั่ว นี่ นี่นะคะ รอบใหม่นี่ ดอกเยอะมาก ถั่ว ถั่วพูนะคะ มีถั่วฝักยาวหน่อยนึง เก็บก่อน นี่ สองอันไปวาง มีอีกไหมเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวไปตัดแมงลักต่อกันนะคะ นะคะ ก็เป็น ต้นแมงลักปกติเนี่ย มันจะจับรวบแบบนี้เลยนะคะ รวบแบบเนี้ย แล้วใช้กรรไกรตัดทีเดียวเนาะ แต่ว่า มือแหม่มถือวิดีโออยู่อ่ะ ก็เลย <laughs> ตัดแบบนี้นะคะ ตัดให้เพื่อนๆดู อืม เนี่ยนะคะ เขา เอ่อ เรายิ่งตัดนะคะ เขายิ่งแตก ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยนะ เขาก็จะเป็นดอกแบบนี้เห็นไหม เป็นดอกแบบนี้นะ แล้วต้นเขาก็จะแก่ไง ไม่ได้ พวกนี้นะ เราต้องเล็ม เล็มตลอด อืม นะคะ เดี๋ยวแหม่มก็เอาไปทำเหมือนเดิมก็คือว่าต้มน้ำให้ร้อน แล้วก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละแหม่มจะเอาแมงลักเนี่ยไปลวกน้ำ พอลวกน้ำนะคะ ดูแค่พอผักสลดนะคะ สี สีให้สีเขาเปลี่ยน เป็นสีเขียวสวยแป๊บนึงนะคะ ไม่ต้องลวกนาน ก็ตักขึ้นรีบมาน็อกน้ำเย็นเลย น็อกน้ำเย็น พอมันเย็นแล้วอ่ะ ก็บีบขึ้นมาเป็นก้อนๆ เอาน้ำออกให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปแช่ แช่ช่องฟรีซ เนี่ย คราวนี้หน้าหนาว จะกินอะไรก็ มีใส่กิน นี่เยอะเลย ดีแหม่มตัดไปแล้ว สองสามต้นได้ อืม นี่ นี่นะคะ นี่วันนี้ ก็ได้มะเขือ ได้แมงลัก